พี่หลงพี่หลงพี่หลงเฮ้ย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  ไปแล้วอุ้ย คือ อุ้ยเอาขึ้นได้หรือเปล่าโอ้โหกัดเลยครับดู โอ้โหดู ความพยายามความพยายาม งัดเลยงัดเลยเอางัดเลยเอา งัดเลย ครับสวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนพบกับเราในช่องพลายทองคำ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งแวะเวียนมาเยี่ยมน้องจันเจ้าของเรานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วงเย็นช่วงเย็น ดู จะคึกให้เราหรือเปล่าวันนี้จะคึกให้เราหรือเปล่าดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอเฮ้ยเอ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 าแล้วเอาแล้ว เอา เล่นไก่ตัดแล้วเล่นไก่ตัดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มาเร็ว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 ไปแล้วไปแล้ว นั่นนั่นนั่นพี่หลงพี่หลงพี่หลงเฮ้ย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 หลงอย่าไปทำน้อง ไปแล้วดู เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย โอ้ วิ่งไปใต้ท้องแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอพี่หลงขู่เมื่อกี้ไหนพี่หลง พี่หลงไปขู่น้องจันเจ้าทำไมฮะพี่หลง ขู่จันเจ้าทำไมฮะ โอ้จันเจ้าไปหาแม่เลยทีนี้นู่นส่วนพี่ดาวก็ตกมันอยู่นู่นนะครับ FC นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นอยากมาเล่นกับน้องหรือเปล่าไม่รู้นะ อยากมาเล่นกับน้องหรือเปล่าไม่รู้ตกมันอยู่นู่นอยู่ไกลๆเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่น มาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ้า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  เจ้าเจ้านู่นนู่นนู่นพี่เหลาไปแล้วพี่เหลาเข้าไปแล้วนู่นไปจัดการพี่เหลาเลยมาเร็ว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  เร็ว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 จัดการพี่เหลาพี่เหลาไปแล้ว นู่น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 พี่เหลาไปแล้วพี่เหลาไปแล้วไปจัดการพี่เหลาเลยไปเลย การพี่เหลาเลยเอ้ยเฮ้ย ไปเลยนู่นเหลามาแล้ว การพี่เหลาเลยเร็ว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  โอ้ วันนี้จันเจ้า ไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีเพื่อนเล่นวันนี้ไม่ได้พาพ่อมาไม่ได้พาพ่อมานะเจ้า มานี่เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว ไม่สนใจเลยทีนี้ไปแล้วไปแล้วโอ้โห วันนี้ดูแข็งแรงมากเลยนะครับผม ยอดจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากจะมาเล่นกับปูแล้วเอ้ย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  มุมตรงนี้เป็นมุมประจำเลยนะครับนี่มุมชอบมุม หนีแม่มานอนตรงนี้นะจะหนีแม่มานอนตรงนี้ นี่นี่นี่มาหาพี่หลงมาหาพี่หลงพี่หลงพี่หลงหาพี่หลงพี่หลงพี่หลงเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เจ้าเจ้าเจ้าหาพี่หลงเร็ว เอ้ย ดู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 ฮึบฮึบ ไปแล้ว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 เอ้ย เอาไปไล่พี่ เหลาหรือเปล่า การพี่เหลาเลย การพี่เหลาเลย โอ้ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย แม่อึใส่หัวเลย ไปจัดการพี่เหลาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำไงดีคิดไม่ออกคิดไม่ออกไม่รู้ทางไป คิดไม่ออกหาทางไปไม่เจอ ฮึบ ฮึบ เอาจะไปทำอะไรนะจะไปทำอะไรนะฮะ จะไปทำอะไรแม่นะจะไปทำอะไรนะฮะ มานี่เร็ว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 เจ้าเจ้าเจ้า อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น โอ้ดูพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวตกมันแล้วนู่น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 พี่ดาวตกมันแล้วเร็วเร็วเร็ว พี่ดาวตกมันแล้ว อู้อู้ดูพี่ดาวตกมันแล้วนู่น พี่ดาวเตะซ้ายเตะขวาเอ้ยดู โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย เอ้ยพี่ดาวตกมันแล้วเจ้าพี่ดาวตกมันแล้วดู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 พี่ดาวตกมันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดาวตกมันแล้ว เฮ้ย ไม่มีเพื่อนเล่นอยากเล่นกับน้องหรือเปล่าเอ้ยตกมันเลยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเตะซ้ายเตะขวาเอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เรียกน้องไปเล่นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ ดาว เดี๋ยว ดึงหางดึงหางดึงหาง ดึงหางดึงหางอย่าไปดึงหางอย่าไปดึงหางเดี๋ยวหางหลุดเดี๋ยวหางหมดเดี๋ยวหางหมดนะ นู่นเจ้าก็ไปอยู่กับแม่นู่นเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยมาเร็ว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 มานี่เร็ว ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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  มาแล้ว FC มาแล้วมาแล้ว มาเล่นด้วยแล้วมาเล่นด้วยแล้วเฮ้ยเฮ้ย เดินเสียซ้ายเสียขวาโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า โชคเองมาได้ไงนี่ฮะเอาแล้วเอาแล้วจัดการพี่โชคเลย การพี่โชคเลยเจ้า โชคมาได้ไงนี่ ไปแล้วอุ้ย ฮึบ เว้ย วันนี้ไม่มีเพื่อนไม่มีพ่อให้เดินตามวันนี้ไม่มีพ่อให้เดินตามเดี๋ยววันหลังก่อนนะ จะพาพ่อมาเล่นด้วยนะเจ้านะวันนี้พ่อไม่ได้มาด้วยครับ โอเคนะครับ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไหนไหนไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย เอ้ยเอ้ย ดูโอ้โหดูดวงตา ดูลูกตาดูลูกตาดูลูกตา โอ้พี่ดาวอิจฉาแล้วพี่ดาวอิจฉาไม่มีเพื่อนเล่นพี่ดาวอิจฉาไม่มีใครเล่นด้วยพี่ดาวอิจฉาแล้วเจ้าเอ้ยพี่ดาวอิจฉา พี่ดาวอิจฉาแล้วพี่ดาวเรียกแล้วพี่ดาวเรียกแล้วไปแล้วนู่นไปแล้วนู่น เฮ้ยไปเล่นกับพี่ดาวเลยไปพี่ดาวตกมันแล้วนู่น เฮ้ยโอ้โหดู เฮ้ยเฮ้ยพี่ดาวตกมันแล้ว พี่ดาวตกมันแล้ว หาแล้ววิ่งนี่แล้ววิ่ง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 เลยวิ่งเลยฮึบไปแล้วนู่นไปแล้วนู่น เฮ้ยเฮ้ย ไปมุมนั้นแล้วไปมุมนั้นแล้วไปมุมแล้ว เฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรนะ เจ้าจะทำอะไร ฮึบ ดู ตามภาษาเด็กนะ อยากรู้อยากเห็นเออ ดู เล่นตอหม้อแม่ คันหรือเปล่าคันหรือเปล่าคันหรือเปล่า คันหรือเปล่าเอ้ยเฮ้ย ดู ฮึบดูมือน้อยๆดูมือน้อยๆดูมือน้อยๆจะจับดึงขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงให้ขึ้นเด้อเอาดึงให้ขึ้นเอา โอ้โหกัดอีกกัดอีกเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้ เอ้ยเอาขึ้นได้หรือเปล่าโอ้โหกัดเลยครับดู โอ้โหคาบเลยปาด ไม่ยอมครับไม่ยอม ต้องเอาขึ้นให้ได้ต้องเอาขึ้นให้ได้เอา จะขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงจะขึ้นได้เอา โอ้พี่ดาวก็ตกมันเอา ฮึบ เฮ้ย มันคืออะไรในใจสงสัยคิดว่ามันคืออะไรมันอยู่มันเกะกะจังเลยจะเอาออกจะเอาออกให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย จะเอาออกให้ได้จะเอาออกยังไง เอาออกยังไงดีอึ๊บโอ้โหดู เอาออกยังไงดีเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดูครับ เอ้ยคาบเลย ปากกัดดึงเลยอึ๊บ เอ้ย เอ้ยเอ้ยกัดเลยโอ้โหกัดเลยโอ้โหเอ้ยดู เออ เออ ปาด อะไรจะเก่งขนาดนั้นเจ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดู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  ดูดูดู ความพยายามความพยายาม งัดเลยงัดเลยเอางัดเลยเอา งัดเลยเอา โอ้โหพี่ดาวตกมัน น้องจันเจ้าจะงัดต่อหม้อเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย เฮ้ย งงมากเลยจันเจ้าบอกงงมากเลยมันคืออะไร เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย โอ้ความพยายามความพยายามของนางดู ของเล่นชิ้นใหม่ของเล่นชิ้นใหม่ของจันเจ้า ฮึบ ฮึบ เฮ้ย วันนี้ไม่ขึ้นไม่ยอมแน่ๆดูโอ้โห โอ้มีเสียงแล้วมีเสียงแล้ว มีเสียงแล้ว เอากัดเลยเอากัดดึงเลยเอา สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ